ทำห่อข้าวไว้ให้อเล็กจ้ะนี่เป็นแครอทกับบีทรูทต้มเนาะ นี่ทุกคนแล้วก็เป็นลูกชิ้นไก่จ้ะ ทำห่อข้าวเล็กพรุ่งนี้จ้ะ ประมาณนี้จ้ะทุกคนห่อข้าวเล็กเยอะๆเลย ไว้ดีๆเดี๋ยวจะปิดไม่ได้ เต็มนี่เลยจ้ะอเล็กเขาชอบผักต้มเนาะเขาชอบแบบบีทรูทกับแครอทต้มเขาได้ห่อข้าวจ้ะ ยองกินอะไร
อืม เขา
ข้าวยาคูแค่นั้น
ข้าวยาคูอ่ะ
อืม
ข้าวยาคู ผมจะบอกข้าวคั่วมัน
ข้าวคั่ว
มันไม่ใช่ข้าวคั่ว
กินข้าวคั่ว อ๋อกินข้าวคั่ว
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อืม
ถ้ามันร้อนมันอร่อยมาก
อันนี้คือมันไม่ร้อนไงมันเขาเรียกว่าอุ่นๆครับ
อืม
อุ่นๆอร่อย อืม หยองเขากินเหมือนแม่แม่กินไปแล้วหนึ่งหนึ่งถ้วย
อืม ทุกคน ห่อข้าว
ดูซิว่าแม่ทำอะไรให้ ชิ้นไก่กับไอ้แครอทต้ม
ขอบคุณครับ
กับไอ้นี่ไอ้
ปีกร
บีทรูทที่อเล็กชอบ
ขอบคุณครับ
กลับมาตีสามครึ่งค่ะ
ว้าว
แม่เป็นห่วงมากหยอง
แค่นี้มั้งได้แต่
ส้มมาส้มไปเดี๋ยวบอกก่อนว่าตัวเองบอกว่าเลิกห้าโมงวันนี้จะให้แม่รอใช่ไหม
คิดว่ารอค่ะคิดว่าครับทุกคน
แล้วประมาณสี่โมงนะต้องส่งข้อความให้แม่เพราะบางทีน้องรอกินข้าวแม่ก็รอเหมือนกันน่ะนะ
ครับ ครับ
อืม
อืม
ไปไปแค่นั้นเหรอ
ครับ
ไป
เอาต่อมา
ช้อน
นี่ทุกคน
กลับมาเช้าเลยเมื่อวานตีสามครึ่ง แล้วเช้าก็ต้องไปมหาลัยต่อ เอาเวลาไหนพักผ่อนนะหยองเอ้ย เอาเวลาไหนพักผ่อน
วันนี้ได้
วันนี้จริงๆ
ได้
เลิกห้าโมง
ได้
หาเดบรา หาฟีดา ไปยัง ขับรถดีๆ นอนน้อยอ่ะรู้เปล่า เชอรี่บลอสซัมสีขาวจ้า สวยไหมทุกคน สวยเนาะ เธอ ได้ยินเสียงผึ้งไหม เดี๋ยวกันนี่จ้าทุกคน สีชมพู สีชมพู คือมันยังไม่ มันยังไม่แตกยอดเลยนะ น่าจะเป็นต้นสะเดาอ่ะอันเนี้ย มันไม่แตกยอดจ้ะทุกคน ดูคนนี้สิ สวย สวยมากทุกคน สีชมพู คือตรงเนี้ยเขาเพิ่งมาปลูกแค่สองปีเองเนาะทุกคน มันก็ยังแบบว่าไม่มีพุ่มแบบสวยเหมือนที่สต็อกโฮล์มอะนะ แต่ว่าอยากจะบอกว่ามันงามอยู่เด้พี่น้องเบิ่งหัน นี่ที่เราจะพามาดูดิ นี่ทุกคน สีชมพูอ่อนๆ สวยมาก นี่ ดู <laughs> สวย นี่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยที่เป็นต้นเชอรี่ ดูทุกคนตรงนี้สวยมากคือ เอาไว้ให้ประชาชนได้นั่ง ตรงนั้นก็เป็นลานที่แบบว่าทำกิจกรรมได้เนาะ เป็นเวทีเล็กๆ สวยด้วยหอมด้วยนี่ <laughs> งามเด้อพี่น้อง ว่าไป ว่าไป ดูตรงนี้เขาปลูกนี่ มันก็ยังจับไม่ยังไม่แบบเต็มที่อะทุกคน เพราะเขาปลูกเพิ่งได้ปีเดียวสองปีเองมั้งตรงนี้ อืม ดูมันหล่น <laughs> สวยอะชอบอะทุกคน ที่บอกว่าจะพามาดูก็คือมาทุกวันนั่นแหละ แต่ไม่เคยได้แบบถ่าย เพราะว่ามันยังไม่บานเต็มที่มันก็ดูไม่สวยไงทุกคน มันดูไม่สวยมันต้องบานเต็มที่ก่อน เดี๋ยวจะเอากิ่งนี้ลงมา อุ้ยขอโทษนะ ไม่ได้ทำอะไรคืออยากจะจับเฉยๆ ดู สวยงาม ตรงนี้ก็เป็นเตาบาร์บีคิว เตาบาร์บีคิวสองเตา มันร่วงเลยจ้ะ <laughs> ทางนี้ก็มีนี่ ทางนี้เยอะแยะเลย นี่เยอะแยะเลย ดอกไม้ก็มีเหมือนกันนี่ ทางนี้ ตรงนี้ก็จะมืดนิดนึงนะทุกคน ก็ประมาณนี้ทุกคน ให้ดูเนาะ สวยงามสวยงาม เดี๋ยวมันโตเต็มที่นะทุกคน เพราะว่าเขายังไม่เอาอันนี้ออกเลยอะ ถ้ามันโตเต็มที่ถ้ามันจะเป็นพุ่มสวยมาก เออ ก็ลองดูวันนั้น <laughs> อันนี้ต่ำ ต่ำหน่อย ต่ำต่ำหน่อย ว้าว ว้าว หญ้าก็ขึ้นแล้วแต่ว่าดู อันนี้คือต้นสะเดาหมดเลยนะทุกคน มันกำลังแตกยอดอะ แต่มันยังมองไม่เห็นความเขียวอะนะ ต้อง รออีกเดือนหน้า เออ พอแตกก็แป๊บเดียว เตรียมไข่ไว้หนึ่งฟองแล้วก็ตีให้แตกอะจ้ะทาไปรสกลมมากไหม ใส่เตาอบความร้อนสองร้อยยี่สิบห้า เอ้ย กี่นาทีอย่าลืมอ่ะสิบถึงสิบสองหรือแปดถึงสิบนาทีหรือว่าดูเอากะเอาจ้าทุกคนกะเอาไปไวเหมือนโกหกได้หรือยังเนาะ ได้หรือยัง แดนทุกคน ประมาณนี้ โอ้โหน่ากินมาก เสร็จเรียบร้อยจ้าทุกคนเดี๋ยวนี้มาใส่นี่ไว้ เอาอย่าเล่น อย่าเล่นไปหน่อย ไปอย่าเล่น ทุลักทุเลในเด้อจักหน่อยมือถือกล้อง จ้าทุกคน เสร็จเรียบร้อยน่ากินไหมย่าน่ากินอยู่เหมือนเดิมจ้ะไม่ได้ชิมเนาะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูข้างในว่าเป็นยังไงนะทุกคนโอเค ชิ้นนี้แล้วกัน มันน่ากินแบ่งแล้ว นี่ข้างใน ข้างในก็จะประมาณนี้จ้ะ วันนี้จะทำสเต็กหมูให้หนุ่มๆอเล็กเขาบอกเขาจะกลับมากินข้าวด้วยเขาเลิกห้าโมงแม่ก็รอกับ อ่าแมทธิวก็รอเสร็จแล้วนี่ไม่รู้จะโกหกแม่หรือเปล่า จะสายไหม ทาเนยจ้าทุกคนทาเนยบนกระทะหน่อย สเต็กหมูจ้า เดิม มื้อนี้บ่ฮู้ว่าอีพ่อเพิ่นสิกลับมาบ่เพิ่นบ่ส่งข้อความเพิ่นบ่หยังจ้ะข่อยก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวท่าเด้จ้ะ ข่อยก็บ่งึดจ้ะบ่ส่งก็บ่ตอบบ่ถามคือกันจ้ะ <laughs> แล้วแต่ รอหยองหิวข้าวยัง อืม เกม สเต็ก สุกแล้วทุกคน ข้าวไอ้นี่ข้าวกล้อง พอดีแม่อยากกินก็เลยแม่ก็หุงข้าวกล้องไง
Yeah, this looks incredible.
เกือบเฮีย
Living
โอ๊ยเท่าไหร่ก็เอา เดี๋ยวไม่อิ่มเดี๋ยวก็ตักอีกก็ได้
Ah, du menar så ja. Dum, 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 så hårt.
ของใคร แล้วแต่
Lägger bara på mat. Mhm.
หน่อไม้ฝรั่งแบบต้มให้เนาะ
Mm.
สาม โอ้ยตก เสร็จแล้วจ้ะของหนุ่มๆสองหนุ่มจ้ะทุกคน วันนี้เล็กมากินข้าวด้วยจ้ะ
Du kan en liten sked till den där. ทุกคน สวัสดีครับทุกคน
อืมเร็วเถอะ กิน โอ้ยหนอเป่าในลูกเฟรนช์ฟรายมันก็ห่อนอยู่เนาะ
อืม
เอายองชิม
ถ้าเป่าก็ไม่ช่วยเพราะว่ามันร้อนข้างใน
มันร้อนข้างใน
อืม
อืม
กินไป
อร่อย
สเต็ก สรุปหกโมง ได้กินข้าว
อืม
อเล็กบอกว่าเลิกห้าโมง กลับถึงบ้านก็เกือบหกโมง
ครับ
แม่ก็ทำอาหารรอ นี่ของคอยเป็นอ่อมจ้ะ อ่อมไข่ใส่ผักเยอะๆ ผักชีลาวกับผัดผักโขมฝรั่ง แล้วก็มีหน่อไม้ฝรั่งด้วย แล้วก็ใส่กุ้งเพิ่ม ไข่สาม ไข่สาม ไข่สามฟอง ใส่กุ้งประมาณเกือบสิบตัว แต่มันอยู่ข้างบน <laughs> อยู่ข้างล่างด้วย อืม กินจ้ะ นี่ ขัวไก่จ้ะ ขัวไข่บ่แม่นขัวไก่ ขัวไข่
คั่วไข่
ใส่ผักชีลาวใส่กุ้ง ผักป่วยเล้ง กินไปจ้ะ ประมาณนี้ กินข้าวจ้ะ วันนี้แดดออกนะ แต่ว่าอากาศหนาวทุกคน
อืมครับ
อากาศอยู่ที่หก เจ็ด แปด เก้า
อืม อืม แล้วตอนเที่ยงแดดดีมาก
ใช่ ขนมที่ทำจ้ะ
อืม
อยากชิมไหม
ไหน
ผักเยอะ
ใช่ไหม
ชิมไหม
อืม อร่อย
อืม ห่อไปไหมพรุ่งนี้
ห่อได้
อืม
โอ้เขาไม่อยากพอ
ก็ไม่อยากห่อ ไม่อยากห่อก็ไม่เป็นไร เอาลูกชิ้นไป เอาลูกชิ้นไก่ไปอ่ะ
น่าอันนี้อร่อยกว่า
อืม
ครับ อืม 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 อร่อยทุกคน อร่อย
อืม
อืม ก็มีขนมด้วย
น้องกินไปครึ่ง
หนึ่งครึ่ง
แม่กินไปครึ่งหนึ่ง แมทธิวกลับมากินของแม่ครึ่งหนึ่ง
แล้วก็หนึ่ง
แล้วก็กินอีกอันหนึ่ง
ครับแล้วก็น้องจะกินหลังจากกินอาหาร
Känner ni kommer till.
เต็มถาดเลย
อืม
ขนมปังช็อกโกแลต
อืม อืมขายขนมในโรงแรม
อืม
อืมขายมีขนมปังอบเชยมีบอลเลอร์มี ช็อกโกแลตส้ม
เนาะ
ขนมปังอบเชยหนึ่งชิ้นยี่สิบสองโครน
หนึ่งชิ้นยี่สิบสองโครน ชิ้นใหญ่ไหม
Alltså det är jag, men det är forskjellig. แพง
<laughs> ยี่สิบสองไม่แพงอะครับ
โอเค
ยี่สิบสองโครนไม่แพงอะ
อือหือ Ja.
กินเองได้ อะไรต้องกินกุ้งกุ้งอร่อยมากลูก
Ja.
เอาผักไปจิ้มผัก
Mm. Nej, jag skojar.
อื
Mm, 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 mm,
มก็แม่ดีดีใจ
mm, mm.
<laughs> ก็เป็นอยู่ที่บ้านวันนี้
อืม
อือหือ
น่ะ นานมากแล้วอเล็กไม่ได้กินข้าวที่
อือหือ
ที่บ้าน
Mm.
ตอนเย็นนะ
Lite Matthew.
ครับ
ตั้งแต่สอบวันที่สิบหกอ่ะ
Mm.
อืม
Det var en vecka sedan.
อืม อืม อร่อยดี
Mm. อร่อย
อืม อืม กลับมาจากโรงเรียนเลยก็หิวข้าวเลยลูกบางทีก็ทำอาหารไม่ทันแมทธิวนะ
อืม บางวันหิวข้าวบางวันไม่หิว
ทุกวันหิวข้าว ทุกวันกินข้าว
ทุกวันหิวข้าว บางทีมันก็เบื่ออาหารเขาเรียกว่าเบื่ออาหารแต่ด้วยคำว่าเบื่อมันก็ยังหิวไงลูก
เบื่อไม่เบื่อกิน
อืมมันต้องกินเหมือนเดิม
อืม
เหมือนแม่ในสองสามวันนี้แม่ไม่รู้อยากจะกินอะไรบางทีไข่เจียวเจียว ราดข้าวก็ อืม บางทีมันเบื่อไง
กินง่ายง่าย
ทุกคน ถ้าผมติว
ติว
ผม
เตียว
ฟังเพลงที่ภาษาที่ผมไม่เข้าใจ
พูดก่อนติว
ติว
อืม
ผมฟังเพลงภาษาที่ผมไม่เข้าใจ Fordi da jeg kan ikke synge med meg,ใช่ไหม
อ๋อเวลาติว
อืม
ต้องฟังเพลงที่ ไม่ใช่ภาษาที่อเล็กเข้าใจ
อืม
ไม่งั้นอเล็กจะร้องเพลงตามไปด้วย
อืม
มันก็จะได้ไม่ติว
อืมไม่
ไม่ต้องฟังเพลงสิ
เหรอ ก็ไม่ต้อง
Ja, men du hører jo alt, alt rundt.
คือถ้าอเล็กเขาไม่ฟังเพลงเขาจะได้ยินเสียงรอบข้างไง แล้วมันก็จะเสียงดัง เขาก็เลยต้องฟังเพลง
อืม
ทำไมชื่อฟังเพลงไม่ชอบติวติวไม่ได้
แล้วก็ ติวไม่ได้ใช่
อืม
ไม่เขาถึงหาเพลงที่เขาเขาฟังไม่รู้เรื่องไง
แล้วมันจะ fortsatt lyd i öronen.
อืมมันก็ยังได้ยินอยู่
Men det er bare bakgrunnsmusikk. Men det blir bare bakgrunnsmusikk, altså.
มันก็ยังได้ยินอยู่ดีอ่ะมันไม่มีสมาธิอ่ะ เหรอมันใช้ได้ผลไหมล่ะ เหรอ
ไหน
ไม่ได้เนาะแม่ก็ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ค่ะ
ทุกคน เมื่อวานใช่ไหม มันมีผมในโรงเรียนเพราะว่า วัน วันพฤหัส
วันนี้วันพฤหัส
วันพุธ
เมื่อวานวันพุธ
วันพุธ เอ่อแล้วก็มันมีคำถาม
อืม
แล้วก็นั่งในกลุ่มทุกคน แล้วก็มันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดกลุ่มมา
แปดกรุ๊ป
ครับ นั่งตรงนู้นหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม แล้วก็หัวหน้าสอนบอกอ่าคนที่ชนะog så begynner sånnตีหนึ่งมา
ตีหนึ่ง
Nej, og så begynner Första plats.
อ๋อ ที่หนึ่ง
Är det ที่หนึ่ง Ja, ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งคิดว่าเป็นทีมของผม แล้วก็เขา
คิดว่าตัวเองชนะคิดว่าทีมตัวเองชนะ
ครับ ครับ
เออแล้ว
ไม่ชนะ
ไม่ชนะ
แล้วก็เขาบอกอ๋อที่สอง
อืม
ทุกคนผมทำอย่างนี้ ผมผม
ยืน
ลุกขึ้นเอาก็ไม่ใช่ทีมของผมผมนั่งอย่างนี้แล้วก็รัก alltså อย่างนี้ทุกคน
Vad sa han?
Jag sa nästan ja, och så ที่สาม ทีมของผมไม่ได้
ทีม ทีม
ได้ สุดท้าย
ทีมที่แปด
Ikke คนเดียว alltså dela med share sista plats.
ก็กลุ่มกลุ่มอเล็กนั่นแหละ
ครับ
ได้ที่แปด
Ja. Alltså va? ทุกคนผม
จริงเหรอ
ผมลุกขึ้น
ลุกขึ้น
ที่สอง
ที่สองที่หนึ่งกับที่สอง
för jag trodde ja. Alltså.
คิดว่าคิดว่าจะได้ที่หนึ่งกับที่สอง ได้ที่แปดมีแปดกลุ่ม
Ja. Ja. Alltså.
<laughs> มีครั้งแรกที่ ที่ทีมของอเล็กแพ้
Alltså på sist.
Fan vad dåligt.
Ja! Alltså nej, alltså jag var inte glad.
เหรอ เหรอ ค่ะ เล่นเกมอะไร กัน
Mm.
หลายคนไหมเมื่อคืนนักศึกษา
คิดว่ามันจะเยอะ alltså mer.
อ้าวคิดว่ามันจะเยอะ
Jag trodde det skulle vara mer person. Alltså vi var många, men jag trodde det skulle vara mer än vi.
อ๋อ
เพราะว่า อาหารฟรีทุกคน
อาหารฟรีเมื่อคืน
ครับ
แต่หลายคนเขาก็กลับกลับเร็วไง
อืม
ตัวเองทำงานไง
Ja.
ตัวเองทำงานเลยกลับตีสามครึ่ง อ่ะยิบยังจะกินนะ อันนี้ช็อกโกแลตเยอะเนี่ย
Men någon เอา
น้องเอาเหรอ
Ja.
เออ
Vilken då?
Den tog du.
Vad är min? Den är jag trycka på.
Ja, han släcker mamma. Ja.
Slägger du det?
Ja. Ja.
อืม
บอกแล้วว่าเนี่ยของไม่ถึง
เหรอ น้องอย่าให้แม่เยอะสิ เอาแม่นิดเดียวเออเอามานิดเดียว <laughs> อืมมันจะช็อกโกแลต
โอ้ยอืม
อืมอร่อย
Ja.
อร่อยมาก อืม อืม
Jag är mätt.
อืม กินหมูสองชิ้นป่านนั้นก็คงจะอิ่มแล้วนะ
Mm.
อิ่มนมหรือเปล่าแก้วเบลเลอร์
Ja,
อืม
jag är trött.
Trött?
Inte så jag vill.
คักแน่โอเคจ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้ะละก็กินข้าวกันสามคนมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวสองเดี๋ยวสามเดี๋ยวหนึ่ง
Mm.
<laughs> เดี๋ยวพบกันใหม่จ้าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบายจ้า